แบบฟ้องเนาะ เดี๋ยวนี้ดาราก็ฟ้องเยอะเนาะ เออ ดังนั้นคุณ คุณจะเม้นอะไรคุณก็ระวังนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันมีกฎหมายนะคะ เนาะ มันมีกฎหมายต่างๆนะคะ อืม มีกฎหมายคุ้มครองอยู่นะในการแบบ เอ่อ คอมเมนต์ต่างๆนะคะ ระวังหน่อยนะ <laughs> รถนคมนก็ในรายการเลย อลังการมากนะคะ เออ ลิปสติกสวยมาก โอ้ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาเม้นเป็นกำลังใจให้นะ ใช่ ก็จริงๆไม่อยากฟ้องอะ รู้สึกเป็น เป็น คือใจหนึ่งก็รู้สึกว่าเป็นคดีลกศาล แต่ถ้ามัน มันเยอะเกินอะ มันแบบพูดไม่ดีเกินอะ ก็อาจจะฟ้องนะคะ อืม ดังนั้นก็คือรบกวนคอมเมนต์อะไรก็ระวัดระมัดระวังนิดนึงนะคะ อืม มีหอนกระแสด้วยว่ะ <laughs> ติดตามเลยกด follow เลยนะคะ กด follow ได้เลยนะคะ ใช่ไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอก คนจะพูดวิจารณ์อะไรก็พูดได้ นึกออกใช่ปะ เออ เขาก็อยากจะพูดอะไรไปเขาก็พูดเนาะ อืม ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ กอดกอดเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ทุกกำลังใจทุกของขวัญเลย อืม ติดตามโหนกระแสพรุ่งนี้ด้วยนะ เออ มีอะไรมาเปิดอีกนะ อืม